เอาละครับสวัสดีคุณผู้ชมทุกคนกันด้วยนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง FANJA นะครับเดี๋ยววันนี้เราจะมาทดสอบนะครับตกปลาใช้เบ็ดสามหัวยี่สิบอันนะครับก็คือตัวละสิบชั่วโมงนะครับ ก็เดี๋ยวเรามาดูกันว่าวันนี้เราจะตามล่าเจ้าตัว สุ่มแก้วบวกสิบหกได้หรือเปล่านะครับตอนนี้มีสุ่มแก้วบวกสิบหกบวกสิบเจ็ด สิบแปดเข้ามาในเบ็ดแล้วนะครับก็คือราคาค่อนข้างดีนะครับวันแรกเนี่ยออกบ่อยมากนะออกเยอะมากนะครับอันนี้น่าจะเป็นวันที่สามแล้วนะครับที่มันเข้ามานะแล้วผมมาตกนะครับไม่แน่ใจว่าเรทมันปรับหรือยังแต่ไม่ค่อยเห็นใครขึ้นแล้วนะไม่ค่อยเห็นชื่อใครขึ้นนะครับอ่ะเดี๋ยวเรามาดูกันหน่อยว่าในสองลูกแก้วบวกสิบหกราคาไหนกันแล้วบ้างนะฮะ นี่เลยนะครับบวกสิบหก ชึบจะเป็นราคานี้หมดแล้วนะตอนนี้นะครับ ราคาเบามากนะแต่ก็แต่งสวยแต่งงามนะเพื่อนๆสีชมพูนี่ก็ยังพอมีราคาอยู่นะ นี่นะครับสีฟ้าสีแดง สีเหลืองก็เอาเรื่องอยู่นะสีเหลืองราคาได้เลยนะครับ แล้วก็เจ้าตัวสีขาวเนี่ยปึ๊บบวกสิบหกมีไหมในส่อง มาดูราคาหน่อยนะ บวกสิบหก โอ้โหบวกสิบหก หกสิบห้า เอ็ม นะครับ ถือว่าราคาดีนะ วันแรกที่ผมเปิดได้ก็ได้สีขาวนะครับขายไป สองพัน บาทนะครับแก้วขาวบวกสิบหกตอนนี้ราคาลงแล้วนะ ตอนนี้ M ราคา M ค่อนข้างดีนะครับ เดี๋ยวเรามาเช็คนิดนึงนะ M ละสามสิบห้าถ้า แซด เอ็ม รับก็น่าจะประมาณสามสิบ สามสิบเอ็ดก็เกือบเกือบ สองพัน บาทนะครับก็ประมาณนั้นแหละนะแล้วก็ตอนนี้เห็นขายในกลุ่มกันก็ประมาณนั้นแหละครับ สองพัน กว่าบาท แล้วก็สุ่มบวกสิบแปดโอ้ยมีคนได้แล้วเหรอเอาเรื่องจัด มาเดี๋ยวเรามาดูกันว่าคลิปนี้เราจะร่ำรวยหรือร่ำร้องนะครับขอสุ่มบวกสิบแปดมาลั่นๆสักอันนะ <laughs> เอาละครับเดี๋ยวน่าจะไปเจอกันอีกทีตอน ตกเสร็จนะครับ ก็พวกฉลามพวกอะไรที่อยู่ในเบ็ดเนี่ยก็ แทบจะไม่ค่อยมีราคานะต้องดองๆไว้เยอะๆเลยนะครับถึงจะเอามาขายได้นะครับอันนี้ผมใช้สองตัวนะครับเพื่อนๆมีตัวเสื้อแดงๆชุดซันตาคลอสเนี่ยที่ตั้งร้านอยู่ตรงนั้นนะครับ สิบชั่วโมงนะครับแล้วก็ตัวหลักอีกสิบชั่วโมงนะฮะ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าจะเป็นยังไงนะครับ ผมกดไว้สักพักหนึ่งละเจอกันอีกทีตอนตกเสร็จนะครับผมน่าจะเช้าๆเลยอันนี้ผมอัดตอนประมาณดึกๆแล้วนะครับตีหนึ่งตีสองแล้วเจอกันครับ มาครับเพื่อนๆอันนี้ผมเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับตกเสร็จแล้วสองตัวเลยนะแล้วผมก็ยกของเรียบร้อยนะครับ โอ้ยจะบ้ากูจะบ้ามาเดี๋ยวเรามาดูกันว่าเราได้อะไรกันบ้างนะครับ อ่า <laughs> อย่าฮานะอย่าฮานะขอพูดแค่นี้อย่าฮาไปดูของกันหน่อยนะครับ อันนี้เป็นเศษขยะนะครับก็พวกปลาพวกอะไรอย่างเงี้ยนะก็ดองๆไว้นะผมก็ดองไว้ไม่รู้จะเอาไปทำอะไร เอาไปตั้งขายได้นะครับนิดหน่อยนะ ได้เงินไปสุ่มสุ่มกงสุ่มแก้วว่าไปได้บวกสิบหกมาอันนึงได้กล่องมาหกกล่องนะครับบวกสิบหกนี้ได้ตัวไก่ด้วยนะเออตัวตัวไก่ได้บวกสิบหกสุ่มบวกสิบหกมานะครับแล้วก็ตัวหลักได้เป็นกล่องเหลืองซะส่วนใหญ่นะตัวหลักผมไม่เคยได้บวกสิบหกเลยนะครับไม่เคยได้สุ่มเลยอันนี้พวกลูกแก้วก็เอาไปย่อยเอาไปขายได้นะครับ
Wow.
อ่ะเดี๋ยวเรามาเปิดกันเลยเปิดไหนก่อนเปิดกล่องดีก่อนไหม เปิดกล่องก่อน เออ เอาเปิดให้หมด ดูดิว่าจะได้ลงได้แรหรือเปล่า คือถ้าผมขายเนี่ยครับ เออ สุ่มแก้วบวกสิบหกเนี่ย ก็น่าจะได้ราคา ค่าเบ็ด <laughs> ลิ้นพันกันหมดแล้ว เออ ถ้าขายแบบไม่เปิดอะ น่าจะได้ค่าเบ็ดนะครับ ตอนนี้เบ็ดสามหัวก็อะไรยี่สิบป่ะ น่าจะตกอะไรยี่สิบนะครับ แต่หลังจากนี้ไม่รู้ว่าราคาจะขึ้นหรือเปล่า โอ้โห แลไม่ออก แลไม่ออก มาหน่อย มาหน่อย ถ้าแลออกมาก็อาจจะได้ค่าเบ็ด แต่ได้ค่าเบ็ด โอ้โห หมด แลไม่ได้สักชิ้นหกกล่อง ไข่หกไปแลไม่ออก มาครับ เดี๋ยวเรามาลุ้นกันว่าบวกสิบหกเราจะคืนทุนหรือเปล่า หรือว่ากำไร หรือว่ายังไง ตอนนี้คือลุ้นสีขาวอย่างเดียว อ้อโห กูแตก เรียบร้อยมือตื้อๆเลยรอบนี้นะครับ อันนี้น่าจะ เอ็ม กว่าๆป่ะ เออ บวกสิบหกนะครับ ของแฟชั่นนะครับ โอ้ คลิปนี้งอมจัด ไม่ได้ตกปลานานนะ เรียบร้อย หัวใจก็เอามาโยนยูกิได้นะครับ ร้อยเซนนะ เราคลิปวันนี้นะครับ ก็งอมนะครับ ค่าเบ็ดก็ไม่ได้นะครับ โดนหนักเลยนะครับ ลงทุนไปประมาณ สี่ร้อย กว่าบาท เจอกันคลิปหน้านะครับผม ขอบคุณคุณผู้ชมที่เข้ามารับชมครับ บ๊ายบาย